สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเล่น
เล่นอะไรอะเบดวอล
เออ
ถ่ายคลิปหรือเปล่า
ถ่ายคลิปดิ
ไหน
โอ้ย เนี่ย ไม่เห็นหรือไง
เดี๋ยวพี่เข้าไปเล่นด้วย
ไหนเอาเข้าไปแล้ว
เบสเอาเบสวอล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 เบส
ไม่รู้นะว่าเข้าเบสบอลหรืออะไร น่าจะเข้าเบสบอลแหละไม่รู้
ไอ้นี่มันสกายวอล
โอ้ยไม่รู้นะไม่รู้ด้วย แบตก็จะหมดแล้วเนี่ย เหลือ9% ดังนั้นเอาไปเลย
วอล เบสวอลเบสวอล
เฮ้ย
เล่นเบสวอล
ไม่เล่นสกายวอลแล้วกันนะ
เอาเบสวอลเว้ย เอาเบสวอลเบสวอล
อันไหนกันแน่เบสวอลเบสวอลที่มันมีเลข15ใช่ไหม
อยู่กับแขกรับเชิญนะครับมาสเตอร์ทีวีนะครับ
ไอ้มาสเตอร์ทีวีโท
จริงๆ channel เก่า
ไหนอะ
ไม่ใช่ channel เก่า channel ใหม่นี่แหละพี่เข้ามาแล้ว
ไหนอะ
ตัวเองอะอยู่ไหน
เนี่ยเซิร์ฟไหน
เบสวอล
ไหนวะ
EBW 15เนี่ย
อ๋อเหรอ ทุกท่านครับ ถ้าเขาพัน subscribe แล้วนี่จะไม่เปิดหน้า
จะเปิดหน้าจะเปิดหน้าเปิด
จะ ไม่เปิด เปิดก็เปิด แต่ว่าทุกท่านจะต้องเปิด
พี่มารอพี่มารอ
อันนี้พี่อะไรอยู่ไหนเนี่ย
มายังอ่ะ
ไอ้ skin หน้า
เออนั่นไงละ
skin น่าเกลียดอะ เฮ้ยกระโดด
โอ้โห กระโดดลอยฟ้าอยู่ข้างบน
เฮ้ยไม่กระโดดไม่ได้แล้วอ่ะโอ้โห
เออพี่ลอยตรงที่
มันลอยชัดๆเอาบัก บัก
พี่เห็นน้องลอย
เฮ้ยบัก
ลอยกลางฟ้าอยู่เนี่ย
มันเลยจะตกวะเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับ skin นี้เกิด bug
อยู่ไหนวะ
เกิด bug
อยู่ไหนอะ
bug bug
เมื่อไหร่จะขึ้น ก็อย่าไปพิมพ์บ้าโบอะไรเรา
จะไปด่าคนเกาหลีแล้วกัน
พิมพ์บ้าอะไรเนี่ยวายอะไรของมึงโเนี่ย
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย ที่ของโคตรน้อยเลยอะ เอาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
โอ้ ยแล้วทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ
ช่างมันเถอะ ทำไง ทางนี้เหรอ ถอยดิ ไม่รู้ด้วยนะ VIP อะไรเราไม่ได้เป็น VIP
พี่ยังเห็นน้องโมลอยฟ้าอยู่เลยเนี่ย
ใครมันเขียนอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกช่างมันเถอะ
ออกเข้าใหม่ได้ไหม
เออก็ได้ เบ็ดก็จะหมดแล้วเนี่ย
เอองูหายไปแล้ว
เห็นด้วยเหรอ
เห็น
ใช่ IBW 15ใช่ไหม
BW 15
ถูกแล้วเข้าไปแล้ว
นั่นไงเข้ามาแล้วนั่นไงโอ้โห
ลอยฟ้าเลยกินแกสเตอร์เชียว
ปักว้าว
โอ้ยหัวโดนนี่เลย สวัสดี
เน่เน่เน่
เนี่ย
ขึ้นยอดเนี่ย
คนที่มันที่มันเป็นสามสุดนะนั่นแหละ
ว่า
พี่ผม ไปเล่นกัน
โอ้โหแล้วคนแม่งเยอะ
จะได้จะทำไมผม คำเตือนนายชุด
เฮ้ย
ไฟโบกขวดลบเข้าแม่ เข้าแม่ก็อะ
เดี๋ยวเข้าไม่ได้อ่ะ
จบ เฮ้ยเข้าไม่ได้เหมือนกัน นี่เข้าไปดิ เฮ้ย
เย้เข้าไปแล้วเย้อยู่ที่สีม่วง
เข้าไปดิว่าเออ เฮ้ย
เข้าได้ยัง
ไม่ได้ว่าย่อยเออ
เข้าได้ไหม
จบเออ
ไม่ทันแล้วครับ
ทำจนจะหมด ไหน
เออ
โอ้เข้าแล้ว
แล้วนี่ไงสีส้ม พี่อยู่สีม่วงเดี๋ยวเตรียมตัวตายได้เลย
แกแหละ
เวลาอีกไม่มาก
เวลาไม่มากหรอก
เราไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน
339นี่ใครวะ
ไม่รู้ดิ
ไอ้สีม่วงไอ้สีอาเบะ
339ก็น้องโอ๊ตเลย339อ่ะ
ไออาเบะไอเบะ เฮ้ยพี่อเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยมี skin พ่อมด
มีเมฆไฟระเบิดด้วย
เออใครวะ
มีสกินแม่มด
พ่อมดเว้ยมันเป็นพ่อมดเอ้ยสวัสดี
มันก็เป็นแม่มดเหมือนกันนั่นแหละ
เอ็งอยู่ใน Clash of Clans ใช่ไหมเราจำเอ็งได้โอเค
เฮ้ยนี่ไงโอ้ยจะ งงเลย
มาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเฮ้ยทำไมทีมละสองวะ
งงเลย งงเลย อยู่สีอะไรวะ
เอาทีมละสามเหรอ
เฮ้ยอยู่สีอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทีมละสี่ไม่วนสีส้ม
เลย โอ้
เฮ้ยถอยให้เก็บมั่งดิ
ยอะไรวะเนี่ย มันบ้าอะไรวะเนี่ย
เก็บมั่งดิ
บ้ารถจะบักวะเนี่ย
เก็บมั่งดิเก็บมั่งดิ เออเก็บมั่งดิ
โอ้
ไม่แย่งเก็บทำไมเรา
ย พี่ชันนี่จะได้เล่นไหมวะเนี่ย
นี่ก็เก็บมั่งเก็บมั่ง เฮ้ย โอ้
นายรีบๆเร็ว อาจจะ เฮ้ยเร็ว
อย่าไปแย่งกันดิ
เร็ว เร็ว
แย่งทำไมเนี่ย
ขอเข้าใหม่เลยดิไม่เล่นแล้ว
เย่
ไม่เล่นแล้ว
อ้าวทำไมไม่เล่นนะ
มันบัก เป็นไรก็ไม่รู้เอ้ย
มันไม่ได้บ้า
มันแหลก จริงๆน่าจะเล่นเบสบอลนะ เบสบอลอะสนุก แต่ว่ามันรอนาน จุดสกายวอลมันดีนะ ไม่ต้องรอเลย เข้าไปถึงปุ๊บนี่ต้องอยู่ในกระจกแคบๆที่โคตรแคบเลยในกระจก
ไม่เล่นอัดที่ตัว
อัดคลิปเหรอ เดี๋ยวผมจะไฟเดอะบอลให้ดูนะ คำเตือนไหน เฮ้ยอยากเจอพี่เวฟอ่ะ แต่ไม่ได้เจอพี่เวฟเลยคำเตือนนายถือไฟระเบิดวัด วัดรถต่อ อ้าวกระเด้งดีวะจุ๊บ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 อาจ้า เฮ้ย
พี่ไม่เล่นแล้วนะ
เฮ้ยกลัวแล้ว เข้าไปใน วิ่งเล่นดีกว่า วิ่งเล่นไปหาพี่กิ่งดีกว่า
ถ้าพี่เข้าแล้วเราจะ
วิ่งเล่นไปหาพี่กิ่งดีกว่า อะไร อะไรอ่ะอ๋อผู้ชนะ ฉันคือผู้อะ ฉันคืออะอะไรวะ ฉันคือผู้ชนะ ทุย ไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย S เหรอ S เพื่ออะไรอะคนไทย กดแล้วไม่อะไรเราไปเกสเตอร์เราจะฆ่าทุกคน ย่อเกสเตอร์ เราคือเกสเตอร์
ตาสีน้ำตาลนี่คือใครครับ
ซาโตชิ
ฮ่าฮ่า
ไอ้ส่วนตาสีฟ้าเซเล
ลงทุนมา
เซเลน่า ฮิคาริ เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นอะ เฮ้ยขายของได้ด้วยเหรอ ขายของต้องเป็น VIP เหรอ โอ้โหคูณ3อยากเป็นบ้างอะ ข้างบนนั่นเกี่ยวอะไรด้วย อยากเป็น VIP อ่ะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเบ็ดผมหมด เอ้ยขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ยเอ้ยว้าไปไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว กินอะไรกดเข้าไปไหม เอ้ยจะกดเข้าไปไม่ได้ ทางขึ้น อยากเป็น VI เฮ้ย เฮ้ยตาสีเขียวตาสีเขียว เฮ้ยเดี๋ยวแค่คนดีกว่า
เพชรเพชร
อะไรวะ
ได้ไหม ได้ไหม
ก็ยังไม่รู้เลย
เพชรเพชร1 2 3เพชรได้ไหม ได้ไหมโอเค
มดหรือเปล่า
เพชรได้ใช่ไหม ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะโอเคแค่นี้
ไม่เราออกไปได้ไหมเนี่ยออกไปได้แล้ว ไอ้พวกที่อยู่ข้างบนน่ะลงมา ไปรออะไรกันตรงนั้นอันนี้คืออะไร สำหรับ VIP เหรอไม่รู้ด้วยกดเข้าไปมั่วๆ มีคนดู My Mate Name ว้ายโอ้โหเกือบตกตาย ชุบอุ้ย ใครรู้จัก My Mate Name บ้างครับ บางช่วงหน้าเป็นแฟนกันเหรอดีเบสน ใส่ลุง ใส่ลุงใส่ลุง ใส่ลุง ไม่สนใจแล้วก็ไม่สนใจเขาด้วย จำได้เลยนะมันมีอยู่เซิร์ฟหนึ่งอะเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟใครก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างของ จะขึ้นไปข้างบนอีกจัง แต่มันขึ้นไปไม่ได้แล้วเฮ้ยมีวิธีเว้ย วิธีที่จะขึ้นไปข้างบน เฮ้ยผู้หญิงเหรอเป็นผู้หญิงตามไปด้วย เฮ้ย ไอ้สตีฟ ไอ้สตีฟอะ ใส่ผ้าคลุมไอ้สตีฟไม่ได้ใส่ผ้าคลุมมันก็แสดงไม่ใช่เพื่อนเรา เป็นแก๊สเตอร์ เราเป็นแก๊สเตอร์ เราต้องปกป้องลูกเราเซนกับใครเนี่ยไอไวรัส เออใช่เซนกับไพพารัสไพพารัสไพพารัส เตเตเต เตเตเตยกหนึ่ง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  ยกหนึ่งแล้วเอ้าไปดีกว่าอ้ายเครื่องเล็กจัง เฮ้ยมีข้างบนไม่ปีแล้ว เฮ้ย อัปเดตแล้วเหรอเนี่ยหรือว่าก็ว่า อยากเจอ GM จัง ทุกท่านถ้ารู้จัก GM ก็เมนเข้ามาด้านล่างได้คลิปได้เลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใครบอกจะทิ้งลิงก์ให้ ไม่ทิ้งลิงก์ให้หรอก เฮ้ยนั่นไงพวกคนพวกนั้น ไม่เราเข้าเราจำได้แต่เราจะเข้า เย้เข้าได้แล้วเออ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เกือบตก เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย รู้ทำกับพี่เกกูจะไม่ให้เข้าอ้าวไปก็ออกเลย พี่เกไม่ให้เข้าจริงด้วย แต่เราก็จะเข้า เออ จริงด้วยสำหรับ VIP ว่าแล้วตกไปดีกว่า เออ จะกระโดดโต๊ะ อะไรจะกระโดดโต๊ะ เออ มันใช้หมัดบนเท้าเป็นบ้าอะไรไม่ได้ เออ เออ
เป็นบ้าอะไรมาก
เฮ้ยออกไปดีกว่า ยายไม่ตกทำไมอ่ะจะตก เฮ้ยใช้หมัดบนเท้าเลย หมัด VIP อีกแล้ว แล้วนี่มันเป็นอะไรบ้างนะครับพี่ เฮ้ยลงไปได้ไม่ใช่เหรอ ตัวอัปเดตจะตกลงหน เฮ้ยไม่ใช่กระจกล่องหน ไปดีกว่า ใครเคยดูโปเกมอนบ้าง โปเกมอนนี่ก็โปเกมอน X Y Z นี่ก็จะจบแล้วนะ No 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 0.1.1.0.0 สองเวอร์ชันแล้วเนี่ย ย กดกดกด เป็ดก็อิ่มหมดแล้ว สำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณกันด้วยนะ ที่กดติดตามเยอะๆ บ๊ายบาย